สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน December นะคะ ก็วันนี้มาดูที่ Time Frame Daily เหมือนเดิม กรอบราคา Daily ยังเป็นที่เดิมนะคะ ด้านบนอยู่ที่ หนึ่งแปดสองสี่จุดสี่ศูนย์ ด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามจุดเจ็ดห้า นะคะ เมื่อวานราคาขึ้นมาถึงกลางกรอบแล้วนะคะ แล้วก็มีการขยับตัวอยู่บริเวณกลางกรอบเป็นกรอบค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ใน time frame ย่อยนะคะ แต่วันนี้นะคะดูขยับขึ้นข้างบนสูงกว่าเมื่อวานอยู่นะ ตัวของสัญญาณนะคะของอันนี้ก็ชัดเจนอยู่ว่าข้างล่างเนี่ยมีสัญญาณ blue dot มาข้างบนยังไม่มี red นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทรงตัวอยู่ข้างบนนี้ก็ดูเป็นไปได้ว่ามีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นใน time frame daily นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะไปได้ถึงไหนนั้นเดี๋ยวเช็คก่อนเนาะถ้าเราดูที่มุมมองของ Time Frame Daily เองนะคะ ตอนนี้ระยะสวิงสุดด้านบนรายวันเนี่ยอยู่ใกล้ๆเองนะทุกคน แล้วก็หลายๆคนนะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายต้นๆเนี่ยราคาเหมือนกับทองคำกำลังปรับตัวลงอยู่ดีๆ ทำไมราคาดันขึ้นนะคะ ก็ตั้งแต่หลังช่วงเอ่อ บี โอ เจ นะคะ เขาประกาศนโยบายปรับดอกเบี้ยหรือว่าประชุมอะไรของเขาสักอย่างเนี่ย ก็ส่งผลให้เหมือนกับเงินเยนนะคะ แข็งค่าแล้วไปกดสกุลเงินดอลลาร์ลงนั่นเองนะคะ มันก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนะคะ วันนี้ถ้ามุมมองจาก Time Frame Daily เองเนี่ยอยู่ที่หนึ่งสี่เอ้ยขอโทษค่ะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดหนึ่งสาม นะคะก็มีความหวังว่าจะเข้าไป test ไหมเพราะใกล้แล้ว แต่ต้องบอกนะว่าแรงซื้อแรงขายของเขาเนี่ยมากระทันหันนะคะ ก็คือมาหลังจากที่ บี โอ เจ ประกาศนโยบายการเงินนั่นเองนะคะ โอเค มาดูที่ Time Frame สี่ชั่วโมง วันนี้ Time Frame สี่ชั่วโมงนะคะเขาเซตตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งเจ็ดเก้าแปดจุดหกแปด กับ หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดเจ็ดแปด นะก็แท่งล่าสุดของ สี่ ชั่วโมงเนี่ยพุ่งทะลุแนว resistance นี้ขึ้นมาซึ่งเป็นระดับ daily high นะ หนึ่งเจ็ดเก้าแปดจุดหกแปด เนี่ย ก็ตามดูนะคะแสงแท่ง สี่ ชั่วโมงแท่งนี้อะค่ะ ว่าจบแท่งแล้วเนี่ย จะเปิดตัวเหนือ resistance ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด หรือว่าเอ่อเปิดแท่งใหม่ที่ใต้ resistance นี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีนัยยะสำคัญว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเพิ่งมาแท่งราคาแท่งเนี้ยมันแรงแรงซื้อของราคาทองคำมันเพิ่งมา เพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูว่ามันจะมาต่อหรือเปล่านั่นเองนะคะ แล้วการเปิดแท่งเหนือหรือใต้ resistance นี้มีนัยยะสำคัญตรงที่ว่า ถ้ามันเปิดเหนือมันก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปให้สุดระยะสวิงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ราคากำลัง test resistance สำคัญของเมื่อวานที่มันติดอยู่นะครับ ก็คือระยะที่ตรงนี้ หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาเจาะอีกนิดนึงเนี่ยก็คือบริเวณ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งแปดศูนย์แปด แล้วก็สุดระยะที่ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ เนี่ย หมายความว่าถ้าแท่งถัดไปนะครับ ยังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ได้นะครับ ก็มีโอกาสไปสุดระยะสวิง หรืออาจจะมียังมีแรงที่ขึ้นไป test ได้ถึง resistance ของ daily ที่ หนึ่งแปดสองสี่ ได้นะคะ แต่ว่าเงื่อนไขคือบอกไปแล้วว่า ดูแท่ง สี่ ชั่วโมงถัดไปดีกว่า นี้ดูน่าจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับ และในกรณีที่สองนะคะ ก่อนหน้านี้นะครับ แท่งราคาเนี่ยถูกกดลงใต้ เอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะทุกคน และ Red Dot เนี่ยก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อวันก่อนด้วยนะครับ กดลงมาแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าถูกข่าวกระชากขึ้นไปเนี่ย พอมันกระชากขึ้นไประดับหนึ่งเนี่ยให้ระมัดระวังว่ามันอาจจะไป extreme แล้วนะครับในการไปของราคาตามข่าวนั่นเองก็ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าให้ดูแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปถ้าปิดใต้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาวิ่งเข้าข้างในกรอบราคาสี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นมุมมองของสี่ชั่วโมงเองนะคะ support ใกล้ๆก็คือ หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดเจ็ดแปด นะ resistance ที่มันเลยขึ้นไปแล้วนะคะ turn มาเป็น support อัตโนมัตินะที่ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะ โอเค เพราะฉะนั้นก็แท่งปัจจุบันเนี่ยแรงซื้อยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าแรงขายก็ไม่มีด้วย แต่ว่ารอดูจบแท่งดีกว่าเป็นการ confirm นั่นเองเนาะ โอเค มาดูกรอบราคาเล็กๆของ เอช หนึ่ง ก่อน เอช หนึ่ง นี่ก็ทะลุขึ้นไปหมดแล้วนะคะ กรอบ เอช หนึ่ง เนี่ยยิ่งเล็กกว่ากรอบสี่ชั่วโมงอีกนะ เพราะฉะนั้น support คุณตอนนี้เริ่มซับซ้อนขึ้นมาแล้วนะครับ ใกล้สุดตอนนี้ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ถัดลงมาเป็น หนึ่งเจ็ดเก้าหก นะคะ ถัดลงมาอีกค่อยเป็นกรอบล่างของเอ่อสี่ชั่วโมงที่ หนึ่งเจ็ดแปดสาม โอเค เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของคุณคือจุดผ่านแดนตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะ โอเคว่ากลับเข้ามาใต้ไหม หรือว่าอาจจะย่อลงมาใกล้แล้วขึ้นใหม่ให้สุดระยะนั่นเอง อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วอิทธิพลของขาขึ้นนั้นยังคงมีค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตัวข่าวนะครับที่มาเนี่ยมันก็ยังมีอิทธิพลอยู่ เพราะฉะนั้นให้ติดตามดูคู่ ยู เจ หรือว่าคู่ ยู เจ จะรู้จักไหมเนี่ย ดอลลาร์เยน หรือว่าเอ่อปอนด์กับเยนก็ได้นะคะ ว่าราคาเนี่ยมันไปสุดระยะ extreme หรือเปล่า ถ้าสองคู่นั้นมีการย่อตัวแล้วมีการ rebound กลับเนี่ยก็ระวังราคาทองคำจะทำทรงเดียวกันนะคะ คือขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว ย่อตัวกลับนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เห็นจนสุดระยะสวิงด้านบนแล้วเนาะ มาดูด้านล่างด้วยนะคะว่า support สำคัญมีตรงไหนบ้างนะ ถัดจาก support ของ สี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งเจ็ดแปดสาม นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญก็ยังเป็นตรงนี้ที่เดิมนะจ๊ะ หนึ่งเจ็ดหกห้า ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ตอนนี้กรอบล่างของ Daily นั้นปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลเวลถัดมาของ support ที่อยู่ใกล้ๆก็มี หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันนะคะ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกแปดจุดแปดแปด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดูตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจตามไปข้างบน หรือว่าตัดสินใจ รอ ราคากลับลงมา โอเค อย่าลืมเช็คข่าวสารอื่นประกอบการเทรดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย